สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านเลยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วก็ไม่เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับดีๆมามาแบ่งปันทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับผมพระทุกองค์นะครับจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับถ้ากลัวรับชมพลาดนะครับพี่ๆรบกวนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับพี่ๆเพราะเวลาเราลงคลิปหนึ่งทุ่มของทุกวันนะครับก็จะมีแจ้งเตือนไปนะครับผม เมื่อวานก็ติดธุระนะครับพี่ๆก็เลยหยุดไปหนึ่งวันนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยห้ามพลาดคลิปนี้นะครับ องค์แรกของวันนี้นะครับกับองค์ที่สองก็จะเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินกับเนื้อดินนะครับผมนี่ อันนี้พุทธวิธีใหญ่มากเลยนะพี่ๆพุทธมณฑล ปี สองพันห้าร้อย นะครับผมนี่อันนี้เนื้อชินสภาพผิวบ้านๆหิ่งๆนะครับโดยรวมนะครับพี่ๆประหลอดก็ยังขาวอยู่นะครับพี่ๆนี่ท่านเดี๋ยวสักครู่นะครับ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษแบบดูง่ายๆเนื้อชินนะครับผมปี สองพันห้าร้อย นี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมสภาพก็ยังน่ารักนะครับพี่ๆนี่ก็ถือว่ายังคมชัดเดิมๆอยู่นะครับผมนี่ท่านใด มีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับองค์ต่อไปก็จะเป็น พระเนื้อดินนะครับเนี่ยยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินกล่องเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับหน้าตาเด้งๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดนะครับกับพระดีพิธีใหญ่น่าเก็บมากๆเลยนะครับผมนี่แล้วก็สภาพสวยเนื้อหาจัดจ้านนะพี่ๆนี่ เดิมๆดีครับ ฟอร์มสวยครับเนี่ยกดลึกมิติสวยงามมากๆนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางสองเหรียญนะพี่ๆวันนี้ได้มาสองเหรียญเจ้าของเลื่อมไว้ใช้เหรียญหนึ่ง ปีหนึ่งสองนะพี่ๆสวยแชมป์เลยนะครับแต่ว่าผมไม่เป็นบล็อกนะครับพี่ๆดูผมดูว่าเหรียญแท้แน่นอนเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นบล็อกเนี่ยปีสองพันสิบสองท่านใดชอบยังไงก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญสวยแบบผิวประหลอดดำเมี่ยมเลยนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับเลื่อมพร้อมใช้อย่างดีแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็เจ้าของไม่ได้เลื่อมแต่ก็คือแบบผิวสวยจริงนะพี่ๆนี่สภาพคือแบบเก็บเก่าเลยนะครับผม กับเหรียญหลวงพ่อผาง สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมสภาพสวยกิ๊บเลยนะองค์ต่อไปก็น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะพวกวัดดงมูลเหล็กพวกบางคานใต้เลยนะครับปีหนึ่งกว่านะครับพี่ๆนี่อันนี้แท้ดูง่ายกระไหลทองแบบเดิมๆปั๊มเบสิกทองเหลืองแบบดูง่ายมากๆนะครับพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางการรูปหล่อหลวงพ่อเงินปาดก้นวงเดือนนะครับผมเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับกดรูปหล่อปั๊มหนึ่งกว่านะครับผม ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระสวยผิวหิ้งเก็บเก่านะครับผมแล้วก็ได้พระใสอันนี้ก็ไม่ค่อยเจอน่าจะเป็นปีสามหนึ่งนะพี่ๆพระใสก็ไหลทองนะครับผมแต่ก้นมะอาอุนะพี่ๆนี่ก็อันนี้นิยมเลยนะครับผมหลักร้อยนะครับพี่ๆสภาพสวยมากๆเลยนะครับน่าเก็บถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับรุ่นนี้นะครับผมองค์ต่อไปก็มีพระชัยหลังช้างติดมาหนึ่งเหรียญสวยนะครับหลังพบลหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับผมหลวงพ่อเปิดวัดบางพระนะครับและเกจิอีกมากมายนะครับพี่ๆน่าเก็บมากๆอันนี้สวยแชมป์เลยนะพี่ๆเอาสองร้อยห้าสิบพอนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญผิวไฟเดิมๆเป็นหลังเข็มกัดเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับผมนี่ผิวไฟเนี่ยสวยปิ้งเลยนะครับพ่อเพชรวัดท่าถนนนะพี่ๆนี่สวยไม่ได้ใช้เลยนะครับงานเก่าคลาสสิกมากๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะครับพี่ๆน่าจะปีสองสามกว่าปะอันนี้เป็นรุ่นแพร สามเงินทองนาคนะครับนี่ตะกรุดเงินทองนาคแท้ๆเลยนะครับใส่ลุงนะครับผมนี่ท่านใดชอบหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมาพร้อมกล่องเดิมสภาพแบบไม่ได้ผ่านการใช้เลยแชมป์เลยนะพี่ๆนี่สวยงามมากๆนะครับผมกล่องเดิมๆนะครับแล้วก็มีพระแก้วครบทุกฤดูเลยนะพี่ๆนี่นี่พระแก้วสวยมากๆลงยาลงสีอย่างนี้นะครับผมและหลังก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้ามหาราชนะพี่ๆสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์นะครับพิธีใหญ่นะครับปีสองห้านี่พิธีใหญ่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีเหรียญทองแดงธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นน่าจะแจกกรรมการไหมพี่แบบว่าลงสีลงอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยสวยมากเลยนะครับสามสีและก็สามแบบเลยนะครับฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะพี่ๆนี่สวยกิ๊บเลยนะครับผมแล้วต่อไปก็จะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับเต่าใหญ่หลวงปู่หลิวนะครับผมอันนี้โค้ดซ้ายโค้ดขวานะครับรุ่นสุขใจนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยผิวไฟนี่แดงแป๊ดเลยนะครับผมเนี่ยตัวตัดดูง่ายมากๆนะครับท่านใดมีมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมนี่น่ารักเลยนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นปิดตาสองสี่กว่าหลวงพ่อยุ้ยนะครับพี่ๆนี่ปิดตาโบราณหลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปินะครับผมนี่เป็นหล่อสองหน้าเบ้าประกบชัดเจนนะครับเนื้อหาแบบโอ้โหเก่าจริงนะพี่ๆสองสี่กว่าก้นแทงตะไบนะครับผมนี่พระปิดตามหาอุดนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแท้ดูง่ายมากๆเลยนะครับนี่งานแบบน่าเก็บไว้ดูเนื้อนะครับท่านเก่งมากๆแล้วก็ได้เหรียญในหลวงสี่รอบมานะพี่ๆนี่สวยพลาสติกเก่าอันนี้เป็นบล็อกวงเดือนนะครับนี่ด้านบนจะมีวงเดือนอ่าคือบล็อกนิยมนะพี่ๆนี่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปด เกจิปลุกเสกแบบเป็นร้อยรูปนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเรื่องพลาสติกเก่าๆเหรียญสวยแชมป์นะครับอันนี้เป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่ลงทองนะราคาเบาๆเลยนะพี่ๆนี่เก่านะครับดูเนื้อหลังโอ้โหโคตรมันเลยนะพี่ๆดีมากเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับลงทองเก่าๆแล้วก็ได้นี่เลยพี่ประหลัดขิกตัวนี้เก่าจริงนะครับหลวงปู่เมฆ ตัวนี้คือแบบว่าหิ้งหิ้งแบบโอ้โหใช้จนเนื้อจัดเลยนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับและได้ที่สำคัญตัวใหญ่นะแต่ว่าอันนี้คือไม้เขาลอกหน่อยนะพี่ๆนี่อันนี้เป็นตามกาลเวลานะครับสบ่งบอกถึงความเก่าดีนะครับผมแล้วก็ได้แหวนมานะพี่ๆสองวงนะครับผมแหวนหัวนินนี่มีสองแบบเลยเก่าๆเลยนะครับเป็นแหวนทองเหลืองหัวนินแล้วก็ยาขัดยาแดงสภาพสวยเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับเครื่องรางนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมแล้วก็ได้พระนางกวักนะครับพระแม่นางกวักหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังยันนะครับผมเนี่ย อ่าเป็นเนื้อน้ำมันโซนนิยมนะพี่ๆเนี่ยเดิมๆเลยครับแล้วก็จะมีเหรียญนั่งบัลลังก์มีหมดสามเหรียญนะครับเอาเหรียญละสองร้อยอันนี้กระบี่มีปอกน่าจะมีปอกนะครับนี่สภาพสวยกิ๊บมีพี่ๆสั่งกันมาเยอะนะครับเหรียญละสองร้อยพอนะพี่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กระบี่มีปอกนะครับสวยๆเลยนะครับผมนี่อีกองค์หนึ่งก็น่าจะเป็นบล็อกคล้ายๆกันนะพี่ๆเนี่ยกระบี่ยาวมีปอกปะนี่ท่านใดชอบนะครับกับพระดีพิธีใหญ่เหรียญนั่งบัลลังก์ปีสองห้าสามเก้านะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆยังไงก็ฝากนะครับพี่ๆคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมมาไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆมารับชมแล้วก็ทักทายกันหน่อยนะครับผมยังไงผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ